มีฉากหนึ่งใน The Lord of the Rings นะคะ ที่แบบติดอยู่ในใจมาก ๆ เลยคือฉากที่ท่าเรือเทาอะค่ะ
อ๋อ ฉากนั้นใช่ๆครับ ที่โฟลโดลาเพื่อน
ใช่ค่ะโฟรโดแบ็กกินส์บอกลาเพื่อนฮอบบิทก่อนจะลงเรือแล้วเรือก็แล่นหายไปทางตะวันตก
ๆ ภาพมันสวยนะ แต่ก็เศร้ามากๆเลยแหละครับ
จริงค่ะคำถามคือเรือลำนั้นไปไหน แล้วทำไมต้องเป็นโฟรโดที่ไป ทั้งที่แบบภารกิจก็จบแล้วนี่นา
อืม นั่นสิครับ
วันนี้เราจะมาดำดิ่งหาคำตอบเรื่องนี้กันค่ะ จากข้อมูลที่เรามีกัน
ได้เลยครับ จุดหมายปลายทางของเรือลำนั้นก็คืออมตะภูมิ หรือที่พวกเอลฟ์เขาเรียกว่าวาลินอร์นะครับ
วาลินอร์ดินแดนอมตะ
ใช่ครับ เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทางตะวันตกนู่นเลย แยกจาก Middle Earth เป็นที่อยู่ของเหล่าเทพวาล่า แล้วก็พวกเอลฟ์ชั้นสูง
เหมือนสวรรค์เลยไหมคะ
คล้ายๆครับ ประมาณนั้น คือไม่มีความเจ็บป่วย ไม่มีความเสื่อมสลาย เวลาเองก็เหมือนจะเดินช้ากว่าที่ Middle Earth เยอะเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะว่าไปที่ไหน แต่คำถามสำคัญกว่าก็คือทำไมโฟรโดถึงไปได้ล่ะคะ เขาเป็นแค่ฮอบบิทนี่นา
ก็เป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่ต้องตายตามธรรมชาติไม่ใช่เอลฟ์
ใช่ค่ะ ไม่ใช่เทพ ไม่ใช่เอลฟ์อมตะซะหน่อย
อันนี้คือประเด็นสำคัญที่สุดเลยครับ โฟโดได้ไม่ได้ไปที่นั่นเพื่อจะมีชีวิตอมตะนะ
อ้าวเหรอคะ ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ครับ เขาเดินทางไปเพื่อการเยียวยาต่างหาก
การเยียวยา น่าสนใจนะคะ ปกติเรานึกว่าวาลินอร์คือแบบดินแดนอมตะอย่างเดียวเลย คำว่าเยียวยาในที่นี้มันหมายถึงอะไรเป็นพิเศษคะ
คือต้องย้อนไปดูสิ่งที่โฟโดเจอมาในภารกิจทำลายแหวนนะครับ มันหนักหนาสาหัสมากนะ
หนักมากจริง ๆ ค่ะ
มันทิ้งบาดแผลไว้เยอะทั้งกายทั้งใจ แล้วแผลพวกนั้นน่ะมันลึกเกินกว่าที่ Middle Earth จะช่วยรักษาให้หายได้แล้ว
จริงด้วยค่ะ แผลแรกเลยก็จากมีดมอกูที่เวเทอร์ท็อปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนั้นถึงเอลรอนจะช่วยไว้ได้ แต่เศษเสี้ยวมันยังอยู่ข้างใน
ทำให้เจ็บแปลบๆทุกปีวันครบรอบที่โดนแทง
ถูกต้องครับ นั่นแผลกายที่เรื้อรัง แล้วยังมีพิษของนางแมงมุมชีลอบอีกนะ
โอ้โห ใช่ลืมไปเลย
แต่ที่หนักที่สุดจริง ๆ คือแผลทางใจครับ จากการแบกรับภาระของแหวนเอก หรือ The Burden of the Ring
ภาระของแหวน
อำนาจมืดของแหวนมันกัดกินจิตใจเข้าไปเยอะมากครับ แม้แหวนจะถูกทำลายไปแล้ว แต่ภาระความเจ็บปวด ความทรงจำเลวร้ายมันฝังลึก เหมือนเงาตามตัวเลย
ทำให้เขากลับไปใช้ชีวิตปกติในชายไม่ได้อีกแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตเรียบง่ายสงบสุขในชายได้อีกเลย แม้ว่าชายจะเป็นบ้านที่เขารักมากแค่ไหนก็ตาม
โอ้โห ฟังแล้วเศร้าเลยนะคะ เหมือนกับว่าชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด กลับพรากความสุขเล็กๆ ในบ้านเกิดไปจากเขาซะงั้น
มันเป็นราคาที่ต้องจ่ายที่สูงมากครับ
แล้วเขาได้รับอนุญาตพิเศษนี้ได้ยังไงเป็นคะ ใครเป็นคนให้สิทธิ์นี้
มาจากความเมตตาของอาเวนครับผม
อาเวน
ใช่ครับ อาเวนที่เลือกชีวิตมนุษย์ แต่งงานกับอารากอนแล้วก็สละความเป็นอมตะของตัวเองไปนะครับ
ค่ะค่ะ
เธอได้มอบสิทธิ์ของเธอในการเดินทางข้ามทะเลให้โฟรโดแทน แล้วเรื่องนี้ก็ได้รับการยินยอมเป็นพิเศษจากเหล่าเทพวาลาด้วย
อ๋อ เพราะโฟรโดเป็นตู้ถือแหวนที่เสียสละอย่างใหญ่หลวง
ถูกต้องครับ ในฐานะนั้นเลย วาล่าก็เลยเมตตาเป็นกรณีพิเศษ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แบบนี้นี่เอง งั้นการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่รางวัลตอบแทนอะไรเลย แต่เป็นเหมือนความเมตตา
ใช่ครับ เป็นความเมตตาเป็นโอกาสสุดท้ายให้เขาได้ไปพักรักษาแผลใจในที่ที่สงบสุขจริง
เพื่อให้ใช้ชีวิตช่วงสุดท้ายที่เหลืออยู่อย่างสงบ ก่อนจะสิ้นอายุขัยไปตามธรรมชาติของฮอบบิท
ๆ ใช่เลยครับ ไม่ใช่การไปเพื่อเป็นอมตะ แต่เป็นการไปเพื่อพักผ่อนและเยียวยาจิตใจจริง
แล้วมีคนอื่นอีกไหมคะที่เป็นผู้ถือแหวนแล้วได้ไปแบบนี้
ๆ มีครับ ในเรือลำเดียวกับโฟลโดนั่นแหละ ก็มีบิลโบแบ็กกินส์ลุงของเขา ซึ่งก็เคยเป็นผู้ถือแหวนมาก่อน
อ๋อใช่ บิลโบก็ได้ไปด้วย
ครับ แล้วก็หลายสิบปีต่อมาเลยนะ หลังจากโรซี่ภรรยาของแซมเสียชีวิตไปแล้ว แซมไวส์แกมจี
แซมเหรอคะ แซมก็ได้ไปเหรอ
ใช่ครับ แซมผู้ซื่อสัตย์ซึ่งจริงๆ เขาก็เคยแบกแหวนอยู่ช่วงสั้นๆ ตอนที่โฟลโดโดนชีลอปทำร้ายนะครับ
จริงด้วย
เขาก็ได้รับอนุญาตให้เดินทางข้ามทะเลไปเหมือนกัน ไปสมทบกับโฟรโด เจ้านายที่เขารักเป็นคนสุดท้ายเลย ของผู้ถือแหวนที่ได้ข้ามไป
โห แซมก็ได้ไปด้วยในที่สุด ดีจังเลยค่ะ งั้นภาพที่ท่าเรือเทานั่นก็คือบทสรุปที่ทั้งสวยงาม แต่ก็น่าสะเทือนใจมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ มันเป็นการจากไปของวีรบุรุษ ที่แบบว่าเขาช่วยโลกไว้ได้ แต่ตัวเองกลับหาความสงบสุขในโลกนั้นไม่ได้อีกแล้ว
วาลินอร์เลยเป็นทางเดียวที่จิตวิญญาณที่มันบอบช้ำมากๆ ของเขาจะได้พบกับความสงบจริงๆสักที
ถูกต้องครับ มันเป็นฉากจบที่สมบูรณ์มาก ๆ ในตัวมันเองนะ มันสะท้อนความจริงอันเจ็บปวดว่าบาดแผลบางอย่างเนี่ยมันลึกเกินกว่าที่โลกใบเดิมจะช่วยเยียวยาได้จริง
การเดินทางสู่อมตะภูมิเลยเป็นเหมือนหนทางสุดท้ายสำหรับจิตวิญญาณที่มันอาจจะแหลกสลายไปแล้วเกินกว่า Middle Earth จะช่วยได้
ๆใช่ครับ เป็นหนทางแห่งการเยียวยาสุดท้ายจริง
เรื่องนี้ก็ทำให้เราได้คิดตามเหมือนกันนะคะว่า การแบกรับภาระที่มันยิ่งใหญ่มากๆ เพื่อคนอื่น เพื่อส่วนรวมเนี่ย บางทีมันอาจจะต้องแลกมาด้วยบาดแผลที่แบบไม่มีวันหายสนิทจริงๆ
ๆ อืม ใช่เลยครับ
จนทำให้วีรบุรุษที่สร้างสันติสุขขึ้นมาเอง อาจจะไม่สามารถหาความสุขที่แท้จริงให้ตัวเองได้ในโลกที่ตัวเองสร้างขึ้นมากับมือนั่นแหละนะคะ
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากครับผม